ເອົ
າ ມັນໄປແລ້ວ.
ມັນລວກ.
ໄປແລ້ວ ມັນໄປແລ້ວພຸ້ນນະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິໄປເອົາແມງແຄງ ແມງແຄງຂາເປາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາຢູ່ສວນ ເຫັນມັນຫຼາຍກໍເລີຍຊິໄປເອົາ ໄປເອົາມາຂົ້ວກິນ. <coughs> ແນວເອົາຊິໃສ່ຖັງສີເນາະ. ໃສ່ເນາະ ຊ່ອຍຈັ່ງໃດເນາະ. <coughs> ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແມງແຄງ ນີ້ຄືແມງແຄງພີ່ນ້ອງ. ປຸ້ມໄປປຸ້ມເນາະ ນັ້ນແມ່ນເບິດເລີຍ. ຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຍັງນ້ອຍຢູ່ ປຸ້ມນ້ອຍປຸ້ມໃຫຍ່. ປາດ ກຳປຳເດ້ ໂງນເປັນໂງນຢູ່ ແລ້ວກໍຢູ່ເທິງເຄືອເດ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນແມງ ຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ເນາະ. ເດ້ ເອົາໄປຂົ້ວ. ດຽວຊິຫາເບິ່ງໂຕໃຫຍ່ ເລາະເບິ່ງໂຕໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໂຕໃຫຍ່. ແຖວໃດໂຕໃຫຍ່? ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ. ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້. ນີ້ໂຕໃຫຍ່ມັນ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ ປຸ້ມເປັນພວງເລີຍ. ມັນຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫອມ ຫອມ. ນີ້ກໍມີ ນີ້ກໍມີ ເປັນເຄືອ ເຮັດໃຫ້ເຄືອມັນນີ້ຕາຍເນາະ.
กำห่ำเลย พี่ซี เก็บเอาบาดนี้เนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งความหลาย แม่นเบิดเลยแถวนี้ นี่บัดนี้สิเอาพี่น้อง ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เลยพี่น้อง หลายอยู่พี่น้อง
ขอเอาเกลี้ยงๆ น้อย
<laughs> เอามาเนี่ยไปปุ้ม
การขยายพันธุ์เนาะ เห็นมาไข่ใส่ ไข่ใส่เครือหมากถั่วข้อย แล้วก็กินเครือหมากถั่วข้อย หมากถั่วข้อยก็ตาย สบายดีเด้อพี่น้อง ให้บ่าวไวมาจัดการเมี่ยนแมงแคง พอแมงแคงมาเมี้ยนเครื่องปลูกข่อย
นี่ ไปปลูกอยู่ข้างในเลย
นี่นี่นี่ มือสอดเขานี่
เป็นแนวคิดที่ดี
มือสอดเขา เห็นแต่จอมขวัญ
หอมห่วย หอมขนาดเลย
เจ้าเหยียบต้นเสาวรสข่อยแอบแอบ เจ้าเบิ่งดู เหยียบต้นเสาวรสข่อยแอบแอบ สองต้น โอ้ย ตายเขาเหรอ เสาวรสข่อย
ข้างหลังบ่มีบ่
บ่าวไว
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
มีตัวใหญ่บ่ทาง
ตัวน้อย
ๆ เออ ที่อยู่ทางนั้นเนาะ
ไปเอาเบิ่งให้ตัวน้อยๆ ค่ะ อยู่ข้างทางนะพี่น้อง ผู้ย่างไปทางนั้น นี่นี่ ย่างไปหม่องมันตายๆ นี่ก็มี
ใช่
นี่ เฮ้ย หม่องเครือตายๆ นี่แม่นโลดแหละ แม่นสุเพิ่นเฮ็ดเวียกโลดแหละ มันเขาสตาร์ซะ สอง
ตัวใหญ่เลย ตัวน้อยนะ
แม่มันน่ะ เห็นบ่
เอาตัวใหญ่มัน มันก็มี
การขยายพันธุ์ของเพิ่นแม่นไข่ ไข่ ไข่
ข้างนอกด้วยนี่
โอ้ย แวบเบิดเลยนะพี่น้อง อันนี้นะ แวบเบิดแล้วอันนี้นะ เห็นนึกบ่
เห็นตัวน้อย
มันดำนะ เจ้าบ่เห็นนะ
บ่
โอ้ เรียบอันนั้นมีเบิด ทางนอกน่ะก็มีเบิด
แห้งๆ เลย
แต่มันน้อยๆ ได้ มันหาก็เกิด มันกิน ฝั่งนั่นก็งามๆ แบบนี้แหละพี่น้อง งามๆ แบบนี้ งามกว่านี้อีก จนเต็มเนาะ ช่วงพายุเข้าก็บ่ได้หัวซาเลย คิดว่ามันบวมผลตายเนาะ โอ้ ตายเหี่ยวเต่าหยาว จนเบิดเลย เหลือแต่ผักสะไล นี่ เหลือแต่ผักสะไลเท่านี้ ก้านน่ะตายเหี่ยวเต่าหยาวเต่าหยูเบิด แม่นแท้นั้นเป็นพุ่ม งามงามเต็มที่เต็มแดนเนาะ บ่อันนี้พาตายก็คิดว่าตายฝนซื่อๆ ดอก เห็นแต่มันน้อย บ่มื้อนี้เขามาเบิ่ง พอมีแต่แมงแคงอาหยะ ตายย้อนแมงแคง สรุปแล้ว แมงแคงย่ำ ปะออกนอกปะเนี่ย ปะพี่น้องออกนอกไปอันนั้นนำกัน
เดี๋ยวแถวนี้ก็มีอยู่
ออกนอกบัดนี้
มันก็จะเอาเบิดค่ะ
ผู้อยู่เทิงผู้ก็สิมีอยู่
ใช่
ผู้แลไอ้เทิงผู้แลหม่องมันตาย เครือมันตายเนาะพี่น้อง ย่างออกมา ກົ້ມແນມເບິ່ງຮົ້ວຄັກແນ່. ປິດປະຕູກັບ ສາມເອື້ອຍນ້ອງນອນກອດກັນ. ພາລະກິດ ພາລະກິດກຳຈັດແມງແຄງ. ຂຶ້ນມາແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າກໍມາສ່ອງອາຫຍ້າ ກໍເລີຍບອກບ່າວໄວວ່າ ເອົາອັນມາສີດນະ ວ່າເບິ່ງແມງແຄງຄະໂປະ ຜູ້ໃດຜູ້ ຮັບຮອງວ່າມີຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ ເຄືອຕາຍຫ່ຽວຕົວຢູ່ຕົວຫາວຢູ່ພຸ້ນນະ ມີເລີດແຫຼະ. ແຖວນີ້ຍັງຕາຍເບິດເນາະ.
ນີ້ ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຈັກເຈາະ
ມັນຈົນອອກແມ່ແຜ່ພັນຂະຫຍາຍລູກ.
ເຂົາເຫັນບ່ອນນີ້ຊັດເຈນເລີຍ ຕົວໃຫຍ່.
ເອີ ເຂົາມັນລວກແລ້ວມັນຍັງເຄືອມັນຍັງຕາຍ ແຖວອັນ ຫົກໆນະມີເບິດແຫຼະ. ນີ້ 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 ມັນຄວາມໄປ. ເບິດຫຼືຍັງນີ້? ຍັງບໍ່ເບິດ ຜູ້ຍັງໄຕ່ຊົ່ວໆເລີຍບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຍັງໄຕ່ໄປເລື້ອຍໆຢູ່.
ອັນນີ້ມາກ່ອນກັນອີກເນາະ. ເອີ ຕົວໃຫຍ່ມັນ ຕົວໃຫຍ່ມັນ
ນີ້ ນີ້ ຕົວນີ້ເດ້ ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ມັນ.
ໃຊ່
ເອີ ມັນໄຕ່ງ່ອຍໆນະ.
ຢູ່ໃນ
ນີ້ນະ ອັນນີ້ ເອົາ ເຫັນບໍ່?
ເຫັນ. ຫອມເນາະ.
ເຄາະມັນເບິດຄັກໆ ມັນລວກເຄືອອັນນີ້ຕາຍນະ. ນີ້ ບ່າວໄວ ໄວ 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 ນີ້ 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 ນີ້.
ພີ່ ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ງອນເປັນງອນ.
ໂພດໂພເນາະພີ່ນ້ອງ ຄວາມໂພດຂອງແມງແຄງ ເຮັດໃຫ້ເຄືອອັນນີ້ຜູ້ຂ້າຕາຍຫຍໍ້ລ່ອນຕອນ.
ເອົາເບິ່ງເທກ່ອນ.
ໂອ້ ເທ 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 ໂອ້
ເນາະ.
ໃຊ່ອີກເຫັນບໍ່?
ກຳລັງຊອກຫາ ໂອນມາໃສ່ ທ່ານນີ້ຈະມີ
ມີເບິດ ມັນຫາກຍັງນ້ອຍ.
ສຳຫຼວດກ່ອນ.
ພາລະກິດລ່າແມງແຄງຂອງບ່າວໄວ ເຮັດໃຫ້ລາວຕິດໃຈ ລາວຢາກລ່າຢູ່ຕະຫຼອດ ລາວບໍ່ຢາກເມືອ ບໍ່ໄດ້ລືມປະໄວ້ຫັ້ນ.
เห็นบ่
อืม
มันน้อยๆยังน้อยๆอยู่นะ
อืม เอาไปสิได้
มื้ออื่นจังสิ
ไปหาครัว
มื้ออื่นจะเข้ามาเบิ่งสิเห็นน้อยๆ
มีไรแต่ไปทั่วน้อยไปนั่น
เอาในหมักน้ำก่อนนะ
นะ เอาเนี่ย
หมักน้ำแนวได้อพี่น้องอันนั้นน่ะมันหาเอาเลย แล้วเฮาก็เมื่อบัดนี้ ก่อนเมื่อก็ส่องเบิ่งแมงแคงก่อน ส่องให้เบิ่งแหน่ส่องเบิ่ง
นำมันตุ
หลายเติบพี่น้องเอ้ย ดำสำแมงจุดจี้
นี่พี่น้องมัน หาขวด โอ้เฮียคูณงามอย่างเงี้ย วิว
นางคูณ บ่เห็นมืดมืด กำลังค่ำนะตะเวนกำลังตกดิน เมื่อพี่น้องบัดนี้ ค่อยค่ำลงแรงแล้ว คนน้อยเขาสามตัวกอดกันหลอมป้อม นอนเบียดกันมันหนาวเนาะ คอกก็ยังมีขี้ต้มงัวก็เลยนอนอยู่เนาะ ค่ำเลยพี่น้องเด้ ตะเวนกำลังลับขอบฟ้า เป็นยามมื้อแลง เขาอยู่ใต้ตาราง ไปพี่น้องขึ้นเทิงนำกันไปขัวแมงแคงแล้ว
หัวแล้วแล้วพี่น้อง อือหือ เอากินตรงกันได้อพี่น้อง มันๆเลยตัวน้อยๆแห้งมัน ตัวน้อยๆนี่แห้งมันพี่น้อง พี่น้องตัดสิ เบิ่งช่องกินบ่แซ่บแต่มันก็แซ่บเด้อ เด้อกินนำกัน อันนี้คือซีมก่อนเนาะนั่งพันกับเขา ซีม พี่น้องบอกว่าซีมมาได้ อยากอิ่มบาทนั่นว่าซั่น ถ้าซีมป่นมะเขือก็จะอิ่มข้าวโคก อันนี้ก็ต้องใช้สิอิ่มข้าวตัว ออกที่ตัวใดมัน ไม่ปีกมันจะออกท้องเขียวๆเนาะหลังเขียว ต้องใช้แมงแคง จะได้กินตลอดอยู่เนาะ เพราะว่ามันยังตัวน้อยๆก็ยังมีอยู่ พี่น้องเหลื่อมตาบ่จักคม พี่น้องก่อน โอ้ มันต้องมีแบบนี้ มันต้องเฮ็ดแนวแกล้มนะพี่น้อง จังฮะ <laughs> แนวแกล้มไส้แตกเลย อยากชิมบ่แม่นเลย ฮะ ชิมดู อันนี้มันชิมกินแล้วพี่น้อง ยุงก็หลายแท้มื้อนี้เนาะ ในสวนนี่ปลูกมะเขือแล้ว ยังมีแมงแคงมาเกิดให้กิน <laughs> พี่น้อง บ่ได้ปลูก เกิดให้กินเนาะ ถือว่าโชคดี ทั้งตั๊กแตนทั้งแมงแคง ตั๊กแตนก็มากินอันนั้น กินยอดมะเขือ เอามาขั่วกิน แมงแคงมันกินยอดมะเขือ เอามาขั่ว แต่อยู่ในต้นนั้น อยู่ในต้นแคนะ มันบ่เคยเห็นน่ะ แต่แมงแคงอยู่ แต่บ่กล้ากินเนาะ แต่แมงแคงน้อยนี่เคยกิน ก็สิเอามากิน ว่าไปดำนาหรือว่าเกี่ยวข้าว โอ้ ไปเกี่ยวข้าว ขนข้าวช่วยลุงเรือง แล้วเอาอันมาสู่กิน ก็เลยฮู้ว่าแมงแคงแบบนี้กินได้ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวไวอินดี้เด้อพี่น้อง ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง สุขภาพดี ไปแล้วพี่น้อง สบายดี